สำหรับคนโสดไพ่อยากบอกอะไร สองเหรียญ Seven of Wands Victory นะคะ Six of Wands จะจะบอกว่า ตอนนี้เหมือนคุณกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ ในชีวิตคุณ คุณอาจจะกำลังพยายาม ลืมใครสักคนหรือเปล่าคะ เนาะ มันมัน move on เป็นวงกลมนะคะ มันเป็นการต่อสู้กับตัวเองนะคะ พยายามต่อไปค่ะ เพราะคุณมีแนวโน้มว่าจะชนะนะคะ ชัยชนะที่คุณได้เนี่ย มันจะ นำความภาคภูมิใจมาสู่ ตัวคุณเองนะ ในแง่ของความสัมพันธ์ ไม่เป็นไรค่ะ ถึง move on เป็นวงกลมได้ แต่พอเวลาผ่านไป คุณสู้กับใจตัวเอง ยังไงคุณก็ชนะค่ะ